สวัสดีครับดูแปลกๆนิดนึงนะครับ พยายามไล่แล้วมันไม่ไปนะครับ ก็ปล่อยมันนะครับ วันนี้ลุงช่างจะชวนดูนิดนึงเรื่องของ condensing unit นะครับของแอร์ที่เราติดไว้นอกบ้านนะครับ หลายท่านน่าจะเคยเห็นบางทีเนี่ยช่างจะเอาตัว condensing condensing unit ตัวนี้ วางไว้บนฐานที่อยู่นอกบ้านนะครับ ไม่ได้ยึดติดกับตัวบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อท่อแอร์อะไรต่างๆเข้าไป ในครั้งแรกๆตอนปีแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ เพราะว่า บ้านกับตัวพื้นข้างนอกเนี่ย ไม่ไม่ได้ทรุดต่างกันเท่าไหร่ แต่บางครั้งเนี่ย บ้านกับพื้นข้างนอกเนี่ยอยู่บนโครงสร้างที่ต่างกัน บ้านเราอยู่บนเข็มพื้นส่วนใหญ่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะเป็นพื้นที่อยู่บนดินนะครับ พอเราเอา condensing unit มาวางไว้บนเนี้ย เหตุที่เกิดก็คือว่าพอผ่านระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพื้นข้างนอกมันจะทรุดมากกว่าบ้านนะครับ จะเนี่ยจะเห็นตามขอบเนี่ยตามขอบระหว่างบ้านกับพื้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเริ่มมีการแยกตัวนิดนึง อันนี้ยังดีบ้านลุงช่างอยู่ต่างจังหวัดนะดินค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ถ้าที่กรุงเทพเนี่ยเห็นชัดเจนแน่นอน อย่างโซนสมุทรปราการอะไรเนี่ยผมว่าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยจะรู้เลยนะฮะรอยนี้จะกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่ง condensing unit มาเกาะอยู่ข้างล่างเนี่ย ท่อมันจะฉีกนะครับขณะที่ตัวนี้ทรุดตัวแต่ท่อมันยึดระหว่างบ้านกับตัว condensing unit นะครับ แอร์เราก็จะเสียต้องเรียกช่างเข้ามานะครับคำแนะนำของลุงช่างก็คือว่าถ้าจะติดตั้งหรือจะมีการซ่อมแซม maintenance นะครับขอให้ช่างเขาใช้อุปกรณ์ยึดกับตัวบ้านไปเลยนะครับยึดกับผนังเนี่ยยึดอยู่ได้ครับไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะหนักหรืออะไร มันอยู่ได้นะครับแอร์ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับหาตำแหน่งที่ บังตาหน่อยเราเราเราอยากให้อยู่ตรงไหนแต่ขอให้ระบายลมได้ดีนะครับข้อหนึ่งระบายลมแล้วให้มันยึดอยู่กับบ้านพอมันยึดอยู่กับบ้านเนี่ย มันก็อยู่เป็นแพ็กเกจเดียวกันนะครับท่อกับเครื่อง อยู่ด้วยอยู่กับบ้านเหมือนกัน มันก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องอท่อฉีกท่อแตกท่อน้ำยาแตกนะครับก็ช่วยประหยัดเงินเราไปได้ในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยนะครับ ก็เผื่อใครมีปัญหาตรงนี้จะได้รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ